คลิปนี้ขอนำเอาข้อความภาษาอังกฤษกระชับสั้น ว่าด้วยเรื่อง Maturity หรือว่าการมีความเป็นผู้ใหญ่สมวัย มาอ่านแต่งกลอนรองรับแปลเป็นภาษาไทย สู่เพื่อนๆลองรับฟังดูครับ Maturity is learning to walk away from people and situations that threaten your peace of mind, self-respect, values, morals, and self-worth. Maturity เท่ากับการมีความเป็นผู้ใหญ่สมวัย หรือมีวุฒิภาวะ คือมีการเรียนรู้ที่จะเดินออกไปเสียจากผู้คนหรือสถานการณ์ที่จะก่อผลเสียต่อความสุขสงบในใจ ความเคารพตนเอง ค่านิยม คุณธรรม และต่อคุณค่าในตัวเองของตน วุฒิภาวะคือเป็นผู้ใหญ่สมวัยที่ กายใจมีสติปัน สมชันษา รู้ใดดีใดชั่วทั่วนานา รู้สรรหาการควรพบคบควรคน รู้ทั้งตนทั้งการสถานที่ รู้การดีการใดโทษประโยชน์ผล รู้ทางที่สงบใจภายในตน รู้ค่าคนค่าตนด้วย อำนวยงาม สวัสดีครับ